สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นส้มจิ๊ดกันค่ะ พับง่ายค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเตรียมริบบิ้น TW แบบเงาค่ะ เตรียมเป็นสีส้มและสีเขียวค่ะ เตรียมกรรไกรค่ะ เตรียมเหรียญค่ะ ปืนกาวค่ะ ค่ะสำหรับริบบิ้นนะคะสำหรับสีส้มแล้วให้เราตัดที่ความยาว 23 นิ้วจำนวน 4 เส้นด้วยกันค่ะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ ตัดปลายแหลมทั้ง 4 เส้นค่ะ ส่วนใบนะคะเราจะใช้สีเขียวค่ะ ตัดที่ความยาว 3 นิ้วจำนวน 1 เส้นด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเตรียมขึ้นมา 2 เส้นค่ะ ตัวที่เราพับไว้นะคะ ถือไว้ข้างซ้ายและข้างขวาค่ะ แบบนี้นะคะ ให้เราเอานะคะข้างขวานะคะคล้องเข้ากับข้างซ้ายค่ะ หยิบเส้นที่ 3 ขึ้นมาค่ะ คล้องเข้ากับเส้นที่ 2 แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราหยิบเส้นที่ 4 ค่ะ สอดในช่องเส้นที่ 1 ค่ะ แล้วก็คล้องเข้ากับเส้นที่ 3 แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะดึงให้กระชับค่ะ จะได้เป็นฐานสีแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะใช้เส้นที่อยู่ข้างล่างเส้นนี้ค่ะ หยิบเอาเฉพาะเส้นบนค่ะ พาดเฉียงขึ้นไปค่ะ ค่ะ เราใช้เส้นนี้ค่ะ ถัดมานะคะ พาดเฉียงทับขึ้นไปค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ใช้เส้นที่อยู่ด้านบนเส้นนี้ค่ะ พาดเฉียงทับลงมาค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้เส้นนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ เราจะพาดเฉียงทับลงมาค่ะ แล้วก็มาสอดใต้ช่องค่ะ จะมีช่องให้สอดนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ จะได้เป็นฐาน 8 แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะต่อมาให้เราวางลงค่ะ เราจะใช้ 4 เส้นด้วยกันนะคะ ในการทำค่ะ เราจะใช้ 4 เส้นนี้ค่ะ 1 2 3 4 ค่ะ ให้เราหยิบเส้นแรกขึ้นมาค่ะ หยิบเส้นที่2ทับไปค่ะ เส้นที่3ทับไปค่ะ แล้วก็เส้นที่4ทับไปค่ะ จะได้เป็น4เส้นแบบนี้นะคะ ทับซ้อนกันค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราดึงเส้นแรกค่ะ หรือว่าเส้นที่อยู่ข้างล่างนะคะ ลงมาค่ะ แล้วก็เอาเส้นทับไปค่ะ ถัดมานะคะ เอาเส้นที่2ลงมาค่ะ เอาเส้นข้างล่างขึ้นไปค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ เราใช้เส้นนี้ค่ะ เส้นข้างล่างสุดลงมาค่ะ เอาเส้นนี้ทับขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้ลงมาค่ะ เอาเส้นข้างล่างทับขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้ลงมาค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นค่ะ เราใช้เส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ถัดมานะคะ เราจะใช้เส้นนี้ค่ะ สอดเข้าไปในช่องเดียวกันกับช่องแรกค่ะ แต่ว่าจะมาโผล่ในช่องถัดไป ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ ถัดมานะคะ เราจะใช้เส้นนี้ค่ะ สอดเข้าไปในช่องเดียวกันกับช่องแรกนะคะ รูเดียวกันค่ะ แต่ว่าจะมาโผล่ในช่องถัดไปที่อยู่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ดึงค่ะ ถัดมานะคะ ตรงขั้นตอนนี้นะคะ เราจะจัดริบบิ้นค่ะ จัดริบบิ้นนะคะ ดึงให้เข้ารูปค่ะ จะได้สวยงามค่ะ ถัดมานะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ เราจะมาทำด้านนี้กันนะคะ ค่ะ ด้านนี้นะคะ ให้เราจัดริบบิ้นเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ ให้กระชับสวยงามค่ะ ให้เราเลือกริบบิ้นมา1เส้นค่ะ เราจะใช้เส้นนี้นะคะ ให้เราเว้น3ค่ะ 1 2 3 ค่ะ ให้เราเว้น3เส้นนี้นะคะ เราจะเอาเส้นนี้นะคะไขว้มาค่ะ ค่ะ ค่อยมาเป็นแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะ ให้เราเอาเส้นถัดมาค่ะ เว้นไป3เส้นเหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 ค่ะ เราจะเว้น3เส้นนี้นะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ เราก็ใช้เส้นถัดมาค่ะ เป็นเส้นนี้นะคะ เส้นถัดมาค่ะ เว้นไป3เส้นเหมือนเดิมค่ะ พับเก็บไว้ด้านล่างค่ะ ถัดมานะคะ เราใช้เส้นถัดมาเส้นนี้ค่ะ เว้นไว้3เส้นเหมือนเดิมค่ะ พาดนะคะ พาดลงไปแล้วก็เก็บไว้ด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ใช้เส้นถัดมาจะเป็นเส้นนี้ค่ะ เว้น3เส้นเหมือนเดิมค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นด้วยกัน3เส้นสุดท้ายนะคะ ให้เราใช้เส้นถัดมาค่ะ เส้นนี้นะคะ เราจะพาดลงมาค่ะ แล้วก็จะเอามาสอดเข้าช่องที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะมีช่องนะคะ ค่ะ สอดใต้เส้นริบบิ้นค่ะ จากนั้นดึงค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ถัดมาใช้เส้นถัดมาเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าเป็นช่องเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะมาโผล่ในช่องถัดไปที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ มาโผล่เป็นช่องนี้นะคะ ค่ะ เส้นอีกเส้นนะคะ เส้นนี้นะคะ จะเว้นไป3เส้นค่ะ สอดใต้ช่องนะคะ แต่เราจะเข้าตรงช่องเดียวกันค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ แล้วก็จัดริบบิ้นให้เข้ารูปค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ให้เราหยิบเหรียญนะคะ เอาเหรียญใส่ในช่องที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ใส่เหรียญได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ จัดริบบิ้นให้กระชับค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสอดเก็บริบบิ้นกันนะคะ ให้เราจะสอดตามลายเส้นของมันเองค่ะ สอดใต้เส้นค่ะ ค่ะหยิบเส้นถัดมานะคะ สอดใต้เส้น เช่นเดียวกันค่ะ หยิบเส้นถัดมาค่ะ สอดไปเรื่อยนะคะทีละเส้นจนครบค่ะ สอดไปทีละเส้นแล้วก็ดึงให้กระชับไปด้วยเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดเสร็จแล้วนะคะให้เราจัดริบบิ้นนะคะดึงให้กระชับค่ะ จัดริบบิ้นไล่ไปทีละเส้นทีละเส้นเลยนะคะ พอจัดริบบิ้นเสร็จนะคะจากนั้นนะคะให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ค่ะด้านนี้เหมือนกันนะคะเราจะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นตามลายของมันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ สอดใต้เส้นริบบิ้นค่ะ ไล่ไปทีละเส้นทีละเส้นเลยนะคะ ค่ะพอเสร็จตรงนี้แล้วนะคะจากนั้นนะคะให้เราดึงให้กระชับค่ะดึงให้กระชับทีละเส้นทีละเส้นเลยนะคะ ค่ะในส่วนของเศษริบบิ้นที่เหลือนะคะ ริบบิ้นที่เหลือนะคะตรงนี้เราใช้กรรไกรตัดค่ะ ตัดออกนะคะให้พอดีนะคะ จะได้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วนะคะในส่วนของผลส้มค่ะถัดมานะคะเราจะมาทำใบกันค่ะ เราใช้ริบบิ้นสีเขียวค่ะ จากนั้นนะคะให้เราพับครึ่งค่ะ ค่ะ เราใช้กรรไกรตัดเป็นรูปใบนะคะ เราจะมาทำกัน2ใบค่ะ ตัดเป็น2ใบนะคะ หรือถ้าใครต้องการที่จะตัดเป็นใบเดียวก็ได้นะคะ ก็สวยงามเหมือนกันค่ะ ถ้าเราต้องการให้ใบสวยงามนะคะ ให้เราใช้กรรไกรนะคะ ดัดเส้นริบบิ้นหน่อยนึงค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราใช้ปืนกาวค่ะ เราจะใช้ปืนกาวนะคะ หย่อนกาวไปนิดนึงค่ะ
จากนั้นนะคะ เราก็นำใบที่เราตัดเตรียมไว้ค่ะ มาติดทั้งสองใบค่ะ ติดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็จัดให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะได้ส้มจิ๊ดน่ารักแบบนี้นะคะ ทำง่ายมากค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมในคลิปถัดไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ